สวัสดีครับ วันนี้ ผม จะพามา หารากบัวนะครับ ว่าหาแบบไหน ต้นมันเป็นอย่างไรนะครับ ต้นบัวนี่มีเยอะแยะครับ มีเยอะแยะแต่ไม่ใช่ว่ามันจะมีรากบัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ บางทีมันก็จะมีเล็กๆ ซึ่งมันไม่คุ้มที่เราจะหานะครับ บัวชนิดนี้ครับเป็นบัวดอกสีขาว ก็เป็นนะครับเป็นรากใหญ่ ดอกสีแดงก็เป็นรากใหญ่นะครับ ผมจะหามาให้ดูนะครับว่า ตัวไหนนะครับที่มันเป็นรากใหญ่นะครับ แล้วผมก็ได้ ใบบัวมีสองใบมานะครับ เราจะดูว่าตัวไหนเป็นรากบัวนะครับ ตัวไหนไม่ใช่รากบัวนะครับ หมายถึงรากใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ใบอ่อนเหมือนกันครับ แต่ดูครับก้าน เห็นไหมครับ มีหนาม ตัวนี้นะครับจะเป็นรากเล็กๆครับรากเล็กครับ ตัวนี้มีหนามรากเล็กนะครับ ดูตัวนี้ครับ ไม่มีหนามครับ ไม่มีหนามเลยครับ ตัวนี้เป็นรากใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ นะครับ นี่ครับ เปรียบเทียบกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีหนามก็ไม่มีหนาม นะครับ เราจะทดสอบเลยนะครับ ตัวนี้ครับต้นลำต้นอวบครับ ไม่มีหนาม รากใหญ่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ โดยจากการขุดให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็มีนะครับตัวนี้ ครับ ที่เอาจอบมาเพราะว่าอยากให้เราเห็นนะครับ อยากให้เราเห็นกันชัดๆเลยนะครับ จริงๆไม่ต้องเอาจอบมาก็ได้นะครับ แล้วเห็นไหมครับ นี่คือหัวมันนะครับนี่ เห็นไหมครับ เจอหัวแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอาลง
เห็นไหมครับ เจอสองเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นสองสายเลยนะครับ สองสายนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ รากบัวที่เราหา ต้นมันอวบใหญ่ใช่ไหมครับ รากมันก็จะใหญ่นะครับ ปกตินี่คือนะครับ รากบัว นี่คือรากบัวมันจะเล็กๆแบบนี้ แต่ถ้ามีงอกออกมาแบบนี้ใหญ่ครับ ลำต้นใหญ่ หัวก็จะใหญ่ นะครับ อันนี้เมื่อมาขุดปุ๊บเนี่ย ปกติแค่ รากเริ่มต้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เล็กๆ เห็นไหมครับ พอออกมาปุ๊บ เจอใบใหญ่ต้นใหญ่นี้ เป็นหัวแน่นอนครับ ไม่พลาดนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรากบัวที่เราต้องการนะครับ
เดี๋ยว ครับหลายเลย มันอยู่เป็นอันจุ่มเลยนะครับตัวนี้นะ นะครับฝีมือการขุดต้องให้จานียกให้เขาเลยนะครับ
นี่หัวมันนะครับตรงนี้พี่น้อง ตุ๊ดตุ๊ดคุณนะคุณนะ
โอ้โทษโทษโทษ ไม่ย้อนครับตัวนั้นดิ สองหัวเลยเออ
โอ้พี่ก็มีพี่น้องป้า โตพี่ อันนี้ก็แม่นบาน
คักคักคักหัวนี่
ค่อยๆนำไปได้ยังซับ เสียที่เบิ่งคักๆเลย
เหงานี่เนาะ
อันนี้ก็ซีเมนต์อีกด้วยนี่ ขุดไปพอ
ถ้ามองได้
ขุดแล้วได้ครับบาดนี้เฮาสิเอาหัวบัว เบิ่งดูว่าเฮาขุดมาพ้อนี่สิได้จักหัวเนาะครับเนาะ เริ่มเลยได้ครับ อันนี้ฮากมันครับ เอาหนึ่งครับนี่หนึ่ง ปลูกได้ครับนี่ เกิดแน่นอนครับ นี่ โอ้ ตัวนี้ยาวเฮ้ย นี่ครับ นี่ เฮาสินับได้ไดนะครับ อันนี้ สองนะนี่บ่ครับ สามตัวนี้บ่ครับ สี่นี่บ่ครับ นี่ครับ นี่ มันออกจากเหง้ากันเดียวกันครับ อันนี้ก็แม่นี่ครับ ห้า อันนี้ก็แม่นได้ครับพี่น้อง หก นับหกซะเนาะครับเนาะ มันน้อย มันยาว มื้อนี้เฮาก็ได้หลายแล้วครับ เฮาสิพอซะก่อน เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไปค้ำไปขาย เอาไปกินตามวิถีไทข่านะครับ กินพออยู่ประทังชีวิตเฮาไป ให้มีความสุข บ่ต้องดิ้นรนหยังหลายนะครับ มื้อนี้ก็ขอหยุดคลิปวิดีโอการขุดหัวบัวเฉพาะเพียงมื้อเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากมาขุด ติดต่อผมมาครับ ภายในเดือนนี้นะครับ ฝนตกนี่ขุดบ่ได้ครับ น้ำสิท่วมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อร่อยครับ อร่อย แซ่บขนาด